สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มาพ้อกับสาวอุ้มในช่วงยามแลงเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าค่ะ สาวอุ้มก็มาเดินเล่นพี่น้อง ปั่นจักรยานมา จักรยานคู่ใจ <laughs> มาคนเดียวค่ะ ส่วนลูกชายก็อยู่กับพ่อเพิ่นล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะ ส่วนหลายบ่มีคนค่ะ ส่วนหลายก็มีแต่แบบว่าเพิ่นเอาหมามาเล่น มาเดินเล่น ลมค่ะ ลมดีดี นี่ค่ะ แปลกใจแม่นบ่ค่ะ เป็นหยังสาวอุ้มคือมาผู้เดียว <laughs> ธรรมดาล่ะค่ะ ชีวิตคนเฮาเนาะค่ะ มันก็มีทั้งสุขและก็ทั้งทุกข์เนาะค่ะ แต่เวลาสาวอุ้มทุกข์ใจหรือว่าแบบบ่สบายใจสาวอุ้มก็ออกมาปั่นจักรยานคนเดียว หรือว่ามาเดินเล่นคนเดียวเนาะค่ะ หรือว่ามาแบบนั่งเงียบๆคนเดียวแบบนี้ค่ะ บางเรื่องบางราวมันก็อธิบายให้ไผฟังบ่ได้ <laughs> สาวอุ้มก็นี่ค่ะ มาคนเดียว มาแบบเหมือนพักผ่อนไปในตัวนำเนาะค่ะ เงียบสงบ บ่มีผู้ใดค่ะ แต่ว่าอีกจักหน่อยสาวอุ้มก็เข้าบ้าน บ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะเด้อ นี่ สาวอุ้มก็มาประจำค่ะ เวลาบ่สบายใจจั่งซี้ สาวอุ้มก็มาเดินเล่น ปั่นจักรยานเล่น พอประมาณ 2-3 ชั่วโมง สาวอุ้มก็เข้าบ้าน นี่ค่ะ เงียบสงบ ธรรมดาค่ะ คนเฮา <laughs> บางเรื่องบางราวสาวอุ้มก็บ่อยากเว้าให้พ่อใหญ่กับลูกฟังเนาะค่ะ บางครั้งก็บ่อยากให้เพิ่นบ่สำบายใจกับเฮาไปนำ บางครั้งสาวอุ้มก็เลือกที่จะเก็บไว้คนเดียว <laughs> แต่ว่าพอได้แบบว่ามาพักผ่อนสมองหรือว่ามาเดินเล่น มานั่งเล่นคนเดียวจั่งซี้ มันก็สำบายใจขึ้นค่ะ สาวอุ้มก็เลยเลือกที่จะมาอยู่แบบจั่งซี้เนาะค่ะ มาเล่นมานี่ แต่ว่าก็ถ้าค่ำแล้วก็ต้องเข้าบ้านค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่แถวนี้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะ แต่ว่าเวลามืดมาจั่งซี้แหมค่ะ มันบ่ค่อยมีไฟ เพราะว่าเรา <laughs> มาคนเดียวเนาะค่ะ แม่หญิงตัวคนเดียว เอ้า ค่ำแล้วก็ต้องเข้าบ้าน เพราะว่ามันก็บ่มี เห็นบ่คะบ่มีผู้ใดเลยพี่น้องถ้าว่าค่ำมาเนี่ยก็คือมืดมากเห็นบ่คะมันบ่มีไฟ นี่ ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะค่ะทุ่มหนึ่งก็ยังบ่ค่ำปานใดค่ะเพราะว่ายังบ่เข้าหน้าหนาวเนาะถ้าเข้าหน้าหนาวนี่ก็บ่าย 4บ่าย 5ก็ค่ำเร็ว4 โมงแลงนี่ก็ค่ำแล้วค่ะหน้าหนาวแต่ว่าหน้าร้อนนี่ก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ค่ำประมาณนี้เนาะค่ะ เงียบสงบสะอุ่มก็อารมณ์ดีแล้วค่ะ อารมณ์ดี สบายใจ <laughs> ลมเย็นๆมาพักผ่อนอันนี้ก็คือการพักผ่อนของสาวอุ้มเวลาบ่สำบายใจนะคะบางครั้งก็ บ่อยากแบบอยู่บ้านแล้วแบบเครียดๆบ่อยากให้ลูกเห็น เวลาสาวอุ้มทุกข์ใจหรือว่าบ่สำบายใจบ่อยากให้ลูกคิดนำบ่อยากให้พ่อใหญ่เราคิดนำ บางเรื่องบางราวมันก็ เว้าบ่ได้ <laughs> อธิบายบอกไผบ่ได้นี่จักรยานคู่ใจสาวอุ้มไปไสมาไสนี่ไปนำกัน อันนี้ตั้งแต่บักหลาน้อยๆเด้อค่ะนี่ <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะก็มาทักทายกันเนาะค่ะเนาะทักทายกัน นี่แหละค่ะ เวลาทุกข์ใจบ่สำบายใจอันนี้ก็คือสถานที่ที่สาวอุ้มมา พักใจ <laughs> ธรรมดาค่ะชีวิตคนเฮามีทั้งสุขและทุกข์ ปะปนกันไป เดี๋ยวไว้มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สาวอุ้มต้องขอตัวก่อนเนาะค่ะอีกจักหน่อยสาวอุ้มจะเข้าบ้านแล้วค่ะเพราะว่าก็ แต่ยังบ่ค่ำดอกตอนนี้ก็5 โมงกว่าค่ะ5 โมง ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะทุ่มหนึ่งสาวอุ้มถึงสิเข้าบ้าน สาวอุ้มขอเดินเล่นปั่นจักรยานอีกจัก 2-3 รอบก่อนค่ะแต่ว่าสาวอุ้มก็สบายใจขึ้นหลายแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็สาวอุ้มขอลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ